ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักวิ่งทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้วันนี้นะครับคลิปนี้เป็น คลิปเพิ่มเติมต่อจากครั้งก่อนที่ผมลงคลิปที่ผมสั่ง bmai นะครับมา bmai Carbon 3.0 Turbo นะครับที่ก่อนนี้ผมสั่งมาแล้วตอนนี้ ไซส์อ่ะมันใหญ่เกินนะครับผมก็คือ ผมเนี่ยได้ทำการสั่งซื้อนะครับที่ร้าน Avarin นะครับเนาะเป็นในของแพลตฟอร์มของ Shopee นะครับเนาะอันนี้ก็ต้องโฆษณาให้เขาด้วยนะครับต้องขอบคุณเขาด้วยนะเพราะว่าเขาอนุญาตให้เปลี่ยนนะครับ เนาะอันนี้ตอนนี้ ของได้ส่งกลับมาผมคืนละนะครับใช้เวลาก็ 2-3 วันกล่องค่อนข้างจะยับเยินนิดนึงนะครับยับเยินนิดนึงนะครับอันนี้ค่าย ไหนไม่รู้นะครับ Yellow <laughs> นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับกล่องยับไม่เป็นไรแต่ขออย่าให้สินค้าด้านในเนี่ย มันเสียหายนะครับผมก็ วันนี้ผมก็เลยต้องถ่ายคลิปนะครับเพื่อเป็นหลักฐานนะครับก่อนที่จะทำการแกะสินค้านะครับว่า ตัวรองเท้านะครับที่ทางร้าน Avarin เนี่ยเขา ได้ส่งกลับมาเปลี่ยนเนี่ยเป็นไซส์ที่ผมต้องการหรือไม่นะครับก่อนอันนี้ได้ สั่งเป็น 27.5 ไปนะครับเขาก็ได้ส่ง ไซส์ มาใหม่นะครับผมขอลดไซส์เป็น 27 เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเหลือเยอะเกินไปนะครับมันวิ่งผมมั่นใจว่า มันออกลูกยาวนะครับมันยาวไปเนาะก็เลยไม่ได้ใส่ลอง test ด้วยว่าคือซื้อมาปุ๊บนะครับแล้วก็ส่งกลับเลยนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องทำคลิปนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานในการ เคลมสินค้ากรณีถ้ากลับมาแล้วมีปัญหาอีกนะครับเนาะ จากโดยรวมนะครับผมก็ตรวจสอบทุกอย่างโอเคครับเป็นไซส์ 27 เซนติเมตรอย่างที่ผมต้องการนะครับเนาะ ครับส่วนเรื่อง feeling ในการสวมใส่ขณะวิ่งเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเลยนะ <laughs> ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปลองผมจะมาสรุปอีกทีนึงผมจะถ่ายคลิปมาให้อีกทีนึงว่า feel ของมันเนี่ยมันเหมือน feel อะไรนะครับ feel แบบไหนที่ของเขานะครับว่าใส่รองเท้ารุ่นนี้แล้ว feel มันจะคล้ายๆตัวไหนเดี๋ยวผมจะมา อธิบายอีกทีนึงอันนี้ในความคิดของผมนะครับไม่ได้ความคิดของใครนะครับถ้ามันไม่ถูกใจใครก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ครับ หลังจากที่ทดลองใส่ แล้วนะครับเพื่อนๆก็คือตอนนี้ แม่งพอดีเลยครับ เหลือไม่ถึงนิ้วโป้อะ พอดีเลยครับพอดีเลยเท่ากับว่าต้องลดไซส์เด้อ ใครเท้าใส่ ใส่ Pro 3 27.5นี่ ต้องลดไซส์พอดีเลย เดี๋ยวต้องไป test ดู อีกรอบหนึ่ง แบรนด์จีนแบรนด์จีน ครับท้ายคลิปก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับกับร้าน Avarin นะครับที่ให้ผมได้เปลี่ยนนะครับคู่ใหม่เนาะเนื่องจากไซส์มันใส่ไม่ได้มันเหลือเยอะเกินไปนะครับยังไงก็เข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับร้านนี้บริการดีเยี่ยมเลยครับอันนี้ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะพอดีผมถือว่าผมโทรไปเนี่ยเขาพูดจาดีมากครับแนะนำดีมากนะครับร้านนี้นะอันนี้ผมให้เป็นร้านหนึ่งในดวงใจเลยนะครับสำหรับร้าน Avarin นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีจ้า